สวัสดีครับ อยู่กับโก๋แร่สายปลาเค็มลูกดอกยิงปลาขณะนี้เวลาตีสองครึ่งนะ เส้นเลียบคลองทวีครับผมนี่ เห็นปลาไหม เออ เออ ไซส์ไม่ใหญ่สามนิ้วสี่นิ้วเต็มที่ แล้วฝนก็โปรยด้วย ก็เปลวไฟนิดๆ ไม่หลับไม่นอนเปียกซกเป็นหมาเลยตอนนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวรอดู นี่ของนาวีปลาไซส์นี้ กำลังลอยเลย ใครว่างก็มานะจ๊ะ
ลูกวัดนะครับ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ลูกวัดนะครับ มีปลาลอยนะครับ ไกลบ้าง ใกล้บ้าง นี่ ยิงอยู่ ทั้งคืน เดินทั้งคืนให้วุ่นวายไปหมด ในแค่นั้นนะ ใครว่างจะมาก็มาได้นะครับ รีบเลยนะครับ
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอะ
ไหวก็ดีแล้ว
เจ็ดมาก
ครับตอนนี้ก็จะตีสี่แล้ว วันนี้มากับหน้าไม้เลงราง ช่างพุกคลองตันนะ อันนี้เป็นชักหกสิบนะเป็นของเจซิมเขา เจซิมเขาขาหักเราก็ขโมยเขามายิงก่อน กับ ปลาประมาณครึ่งถัง แค่นี้พออ่าปลาไซส์ไม่ใหญ่แต่อ้วนนะคลองทวีนี่ อยู่กับพวกเด็กๆซุ้มสามพราน รู้เรื่องพอได้แกงครับผม
ใช่เอ้ย เอ้ยเอ้ย